ผู้ชมคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เปิดให้ผู้ค้าร่วมลงทะเบียนค่ะร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสปรากฏว่าในต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าวันนี้เป็นวันแรกที่จะให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะเอามาดูกันหน่อยค่ะวันแรกวันนี้เนี่ยก็มีนายเอกนิติค่ะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศการลงทะเบียนวันแรกของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าพร้อมกับเปิดเผยด้วยนะคะว่าฐานข้อมูลเดิมเนี่ยมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการประมาณ 900,000 ร้านตั้งเป้าว่าร้านค้าเข้าร่วมโครงการรอบนี้ไม่ต่างจากเดิมย้ำว่าโครงการนี้เป็นระบบปิดค่ะรัฐจะไม่ส่งข้อมูลให้ใครเพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหลพร้อมกับบอกว่าไม่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าเขากังวลใจเรื่องภาษีกรณีที่ร้านค้าไหนที่ขายได้มากเพราะว่าจริงๆแล้วการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนค่ะในส่วนของกลุ่มรถสาธารณะอย่างมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วยต้องมีใบขับขี่สาธารณะที่ถูกต้องและตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชัน Food Delivery ติดต่อมาด้วยค่ะเนื่องจากว่าสนใจเข้าร่วมโครงการแล้ว1แอปทีนี้น้องจูนนักข่าวของเราก็ไปสอบถามบรรดาผู้ค้าก็ทราบว่าหลายคนลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วและโครงการนี้ก็เป็นความหวังจะช่วยให้การค้าพวกเขาดีขึ้นค่ะ
ส่วนที่ธนาคารกรุงไทยในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์คนเต็มเลย เพราะว่าประชาชนไปขอยืนยันตัวตนเตรียมลงทะเบียนสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่ง plus นะครับปัญหาก็คือประชาชนหลายคนไม่เข้าใจว่าวันนี้ไม่ใช่วันลงทะเบียนของประชาชน
ค่ะ
ที่ไหร่นะ 20 ตุลาคมใช่ไหมวันนี้เป็นร้านค้าที่เปิดให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับดังนั้นแล้วเดี๋ยวรอแล้วกันนะพวกเราผมคุณสจีคุณม่อนเนี่ยเดี๋ยวเรารอนะลงทะเบียนยืนยันตัวตน 20 ตุลาคมนี้นะครับ
มาเอาเงินคนละครึ่ง ผัวกับบ่มีโทรศัพท์ได้2,000คนละ2,000มาซื้อโทรศัพท์5,000พี่น้องเอ้ย ขาดทุนจังเลย จ้าจะได้เฮ็ดจังไหนประชาชนนี่ กับความจนความนี่ ความทุกข์ความยาก
ให้หลานเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่ได้ก็เลยเขาให้มาธนาคารผมมาฮอดธนาคารธนาคารก็ ว่าให้ผมไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ โอ้ มันนี่บ่มีเงินก็ บ่ได้เดี๋ยวตัวบ่ได้ก็บ่เอาตอนแล้วก็เลยพากันย่างออกมา
อย่าลืมนะคะไปลงทะเบียนการประชาชนอย่างเรา 20 ตุลาคมนี้ค่ะมีสิทธิ์แค่เท่าไหร่นะ 20 ล้านคนนะ
ประมาณนั้นนะฮะ20 ล้านคนน่าจะเกินสิทธิ์รีบลงทะเบียนในวันนั้นตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ